ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยาวชนนะครับตรวจเยี่ยมเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำปี 2567 จำนวน 3 รายครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญ ศึกษาธิการจังหวัดได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเบิ่งสภาพความเป็นอยู่พร้อมกับมอบทุนการศึกษาและสิ่งของที่จำเป็นให้กับเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำปี 2567 จังหวัดอำนาจเจริญจำนวน 3 รายด้วยกันครับในพื้นที่ของอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ประกอบด้วยเด็กหญิงกุสุมาวงศ์สิมบุตรนักเรียนชั้นป.6 โรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปลีกเด็กหญิงพิมพ์ขอไปครับเด็กหญิงพิมนิพาหมั่นคงนักเรียนชั้นป.6 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลน้ำปลีกและเด็กหญิงกชกรธรรมวรีนักเรียนชั้นป.6 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลน้ำปลีกซึ่งทั้ง3คนนี้นะครับเป็นคนบ้านน้ำปลีกตำบลน้ำปลีกอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ซึ่งงานนี้นะครับก็มีผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่และคณะผู้บริหารครูจากโรงเรียนในพื้นที่ร่วมการตรวจเยี่ยมนำครับ